สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ฮือฮาเจองูสีฟ้ายิ่งเลื้อยยิ่งดูสวยแปลกตา ผู้รู้บอกเป็นงูหายาก ได้รับความสนใจในโลกออนไลน์เป็นอย่างมาก เมื่อผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้โพสต์ภาพและคลิปของงูสีฟ้าใน Facebook กลุ่มงูป่า เมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา ซึ่งเจ้างูสีฟ้าตัวนี้ดูสวยแปลกตา ด้านผู้โพสต์ได้พบเห็นโดยบังเอิญจึงนำภาพมาเผยแพร่ พร้อมถามคนอื่นๆว่านี่คืองูอะไร ทั้งนี้หากได้ชมภาพจากคลิปจะพบว่างูตัวนี้มีขนาดที่ไม่ใหญ่มาก มีความยาวประมาณหนึ่ง สีบนลำตัวของมันตั้งแต่หัวจรดหางเป็นสีฟ้าสดใส แม้จะเลื้อยไปบริเวณพื้นหญ้า แต่ก็ไม่อาจจะอำพรางสีสันของมันได้ ขณะที่ชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมความสวยงามของงูตัวนี้ โดยบางก็บอกว่าดูแล้วชวนให้คิดว่าเป็นงูอวตาร พร้อมกันนี้ยังมีผู้รู้เข้ามาบอกว่างูที่เห็นอยู่นี้เป็นงูหายาก โอกาสเจอตัวที่ใหญ่ขนาดนี้เรียกว่าเป็นหนึ่งในหมื่น ชาวเน็ตอีกรายเผยว่านี่คืองูเขียวที่ขาดเม็ดสีเหลือง ซึ่งงูสีนี้ยากที่จะรอดชีวิตในป่า ดังนั้นการพบเจอครั้งนี้จึงหาได้ยากจริงๆ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ขอบคุณครับ